เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการแหย่ไข่มดแดงนะคะ
โอ้บ่มีหางแหน่สำคัญนะมีแต่หาง
มีคนมาแหย่บ่อยอยู่นะ นี่อ๋อเขาใช้ตะกร้านี่เอง
ใส่ได้หมดทุกอย่างล่ะแล้วแต่ผู้ใดถนัด
ตะกร้า อ๋อจะเป็นไป คุณผู้ชมเห็นบ่เห็นบ่ ตะกร้ากะค่อนข้างดีเนาะมันบ่มันหนักเนาะ นี่
แล้วแต่ผู้ถนัด
ค่ะ หน้านี้นะฤดูไข่มดแดงนะ เขาออกไข่เนาะมดแดงก็ออกไข่ อันนี้ก็ต้นอะไรต้นแก่
ต้นแก่
ต้นแก่โอ้มันจะเป็น เล็กๆเนาะ รัง มดแดงเขาเล็กๆ เก่งมากเลย อ๋อปลายมันก็ แหย่ไปอุ้ยนี่เยอะเลยเยอะเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วเคาะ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  โอ้เก่ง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  เป็นขาวๆแล้วน่ะ เป็นยองใยเลย โอ้กว่าจะได้กินเนี่ยโดนแม่เขากัด ต้องใส่ถุงมือด้วยเขาจะได้ไม่กัด นะ
ใส่บ่ได้
เหรอ
แต่มันเขาเรา
ออก <laughs> ออกยากเหรอ
เสื้อเสียออกได้
โอเค ในหน้าตามาดูหน่อยเสร็จยังอ๋อโอเค
เดี๋ยว เบิ่งข้างในมัน
อ๋อเอารังนี้รังนี้รังนี้ เอาไปขายหรือไปอะไรคะ ขายก็
แนวเหรอครับ
ขาย
ครับ
ด้วยกินด้วย
ครับ แจกพี่น้องไปน้ำละ
ค่ะ ก็มันก็ได้เยอะอยู่เนาะใช่ปะ
นี่
ได้พอได้นั่นอยู่เนาะ
พ่อหนึ่งครับ ครับ
แล้วแต่เดินสายไปทางไหนเนาะ
มาแต่นางเหรอ
แล้วมาตนา
ครับ มีทำไม่รู้นะ
นี่คุณผู้ชมมึง
มันออกเก่งแล้ว
นี่ได้ประมาณนี้แหละค่ะโอเค อ๋อแม่เป้งก็มีอ๋อมันแม่เป้งแม่เป้ง
มัน ลังหมองกับเป็นเป่งเป็นอย่างก็แล้ว
เป้งก็กินได้เนาะ
แมน
ค่ะทำไงต่อที่นี่
เอา เทใส่ถังครับ
เอาเลยไหมหรือว่าหรือปล่อยมันไปก่อน
ปล่อยให้แม่มันออกจังหน่อยกัน
อ๋อโอเค นี่ดูขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะตาม <laughs> ถ่าย
มันบ่มีหางแง่นะครับ
เพื่อเป็นประสบการณ์ เออใช่คนเขาแย่กัน
มันแง่มานั่น
บ่อย อันนั้นไอ้ที่เห็นเล็กๆน้อยๆมันก็กำลังโตเหรอ
มันแง่หางน้อยหลายมันก็ บ่ค่อยได้
ค่ะ
เพราะอย่างมันล้มมันยันมันบ่เข้าตะกร้า ตัดหางมันนะล้มนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเสร็จแล้วทำไงต่ออ๋อมีแย้ด้วยเหรอเนี่ย
ว่า
จับแย้ด้วย
คนให้ตัวเดียวนะครับ
ไม่พอเสร็จแล้วเอาใส่อะไรอ่ะใส่น้ำเหรอ
ครับเนี่ย นี่แหละใส่ถังแหละ
โอเค ดูที่ต้นมะม่วงเรามีไหมนั่นไปดูสิ <laughs> ข้างหน้าน่ะ
ไปแหลมอ่ะ
คุณผู้ชม ตามไป
เห็นไหม
ตามช่างไอ้แย่ไข่มดแดง
แหลมเนี่ย จะเยอะให้นี่เอา ว่ามันไปแล้วบ่
นี่นะต้นมะม่วงนี่นะ ดูสิมีไหม
มันบ่กล้าแง่ของเพิ่นหรอกครับ
ไม่ของเราเองนี่แหละดูสิ ไปดูว่ามันมีไหม ดูว่ามีไหม
โอ้มัน ติดตาต่อยากแต่ห้างนะ
ฮะ อันนี้มีไหมให้ดูเฉยว่า ประสบการณ์มันเป็นยังไงรังมันเป็นยังไง ลองอย่าดูคุณผู้ชม
มีใครบ่
นี่ มีอยู่นั่นน่ะนั่นมีอยู่นั่นนั่นนั่นครูโพลงมา ครูโพลงมา
ได้หน่อยบ่มาแย่สิ
เขาก็แย่ตั้งนานแล้วนะหลายวันแล้วที่เห็นน่ะ เขาไปดูข้างในก็ได้
พอแล้วครับต้มไม่แล้ว
โอเคโอเค
อย่างย้ายหน่อยคนต้มมา
ไม่ต้องจมบ้านของเราเอง
แม่
จะมาจมแล้วได้ไงบ้านของเราเอง ก็นั่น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 ได้แล้วได้แล้วแย่แล้วแย่เลย ลงมาแล้วลงมาโอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นแล้วเราเห็นแล้ว นี่ โอเคโอเค ค่ะ เก่งมากเก่งมาก
มันหังเป็นแง่แล้วมันบ่ค่อยมีครับ
แล้วก็แย่อย่างนี้แหละก็แย่
มันกระตามันเขาบ่ค่อยได้
อ่ะดู ดูหน่อยดูหน้าตาหน่อย โอ้โอเค ได้1 กรัมแล้วเนาะ โอ้ คุณผู้ชมงามงามมึง แม่มึงแม่โอเค <laughs> เขาออกเขาออกเขาออกโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เขาโชคดี คุณผู้ชมค่ะ <laughs> เราก็ได้ประสบการณ์นะคะการแหย่มดแดงเขาก็เอาตะกร้านะคะตะกร้ามัดใส่ปลาย ไอ้ ไม้ไผ่อ่ะ แล้วก็ แย่แย่เคาะเขาก็จะออกมาจากรังเนาะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเราจะมาแหย่รังมดแดงเพื่อที่จะเอาไข่ของมดแดงนะคะ นี่คืออีกหนึ่งรังนะคะที่อยู่ต้นบักเขียบของเรานะคะ ค่ะจะเห็นว่าแม่ของเขานะคะรู้สึกจะห่วงมากเลยนะคะออกมาแล้วค่ะ ออกมาเพื่อการต่อต้านนะคะขอหน่อยนะ ข้าจะ ดูว่าเขารังนี้นะคะจะมี ไข่หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็จะทำการแหย่นะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะว่าจะมีกี่รังนะคะจะได้เท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมคะเอาน้ำใส่ที่ถังนะคะ ก็จะวาง
วางได้ไหมล่ะ
โอเค เฮ้ยออกมาแล้ว คุณผู้ชม โอ้ยแม่เขาห่วงมาก โอ้ยตายแล้วโอ้ย พอแล้ว ดูคุณผู้ชมคะโอ้ได้ไม่เยอะมาก โอเค มาให้ตรงให้มันตรงโอเค โอเคเดี๋ยวหาไปอีก
เอ้ยหมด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 
ปิดก่อนปิดก่อนว่ารังนี้มีเปล่า โอ้มันมีจะไปอีก
มันเพิ่งห่อ
จะไปปิดค่ะนี่คืออีกรังหนึ่งนะคะไม่รู้ว่ามี ไข่เปล่า
นี่
เราไม่ใช่มืออาชีพ เอาตัวนี้แหย่ได้ไหมเนี่ย ใส่ถุงเนี่ยใส่กระชอน โอ้ ไม่มี
เอาเหรอ
มีคนแหย่ไปแล้ว เอา ลองดูใต้ต้น อ๋อนี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ไหนอ่ะ มีไหม
โอ้ย พังหมดแล้วเอาลงมาดูกัน มันเข้าไปในนี้นะ โอ้ยไม่ได้
เอา มีแต่มดแดง
ไอ้ มันทำไม่ถูกวิธีหรือมั้งเนี่ย ว่าไหม
พี่บีไงพี่บีแย่ไปแล้ว
เหรอ
ใช่
คุณผู้ชมคะ ได้นิดเดียวเอง นี่ไม่พอกินหรอก ก็ <laughs> แย่ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยววันหน้าก็แย่ใหม่ โอเคสวัสดีค่ะป้าปุกกี้กำลังทำอะไรคะ
โอ้ ทำไข่มดแดงค่ะ
อ๋อนี่คือ
เอาแม่มันออก
ไปแย่มดแดงมาไปแย่ไข่มดแดงมา
เหี่ยมดแดง อืมเหี่ย
<laughs> ได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังแยกใช่ไหมคะ
เออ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  แยกค่ะครับ
ต้องแยกเอาตัวแม่ออกใช่ไหม
เอาแม่มันออกตัวแดงๆออก
อ๋อก่อนที่จะเป็นสีขาวๆเนี่ยเนาะ
อืมอืม
ก็ต้องเอาสีแดงๆออกเนาะช่วงนี้นะคะฤดูร้อนนะคะมดแดงออกไข่นะคะคุณผู้ชม
เอาแม่มันออก
ตามต้น มะม่วงเนาะตามต้นมะม่วงต้นอะไรที่เขาชอบนั่นแหละเขาก็จะมี
อืม
รังเนาะก็ได้ฤดูกาลไปแย่
อืม
ค่ะ โอเค นอกจากแย่เอาไปได้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็เอาไปคั่วไปลาบเนาะไปแกง
อืม ก้อย
ใส่ผักหวานไป ทำได้หลายเมนูนะคะ ก็มีโปรตีนสูงนะคะไข่มดแดงนี่ โอเคขอบคุณนะคะป้าปุกกี้ที่โชว์เราว่าเอาออกยังไงระวังแม่เขากัดนะคะ
อืม
ระวังเขากัด
เออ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 
โอเค พะนะโดนกัดแล้ว